ข้อ 8 2 นาที 43 วินาที คิดเป็นกี่วินาที เราต้องการเปลี่ยนนาทีให้เป็นวินาทีนะคะ หลังจากที่เราหาคำตอบได้แล้ว เราจะระบายด้วยสีน้ำเงิน ในภาพนี้เราจะระบายด้วยสีน้ำเงินในคำตอบที่เราหาได้ เปลี่ยนนาทีให้เป็นวินาที 1 นาทีเท่ากับ 60 วินาที แล้วถ้า 2 นาทีล่ะคะ 2 นาทีเท่ากับเราก็จะต้องนำ2คูณ60 เพราะว่าเพิ่มมากขึ้นนะคะ จาก 1 นาทีเท่ากับ 60 วินาที 2 นาทีก็ทำการคูณค่ะ 2 คูณ 0 ได้ 0 2 คูณ 6 เป็น 12 2 นาทีก็จะเท่ากับ 120 วินาที แล้วมีอยู่เดิมอีก 43 วินาทีต้องนำมาบวกกันนะคะ ทำการบวกหลักหน่วย 0 บวก 3 ได้ 3 นำ 12 บวก 4 เลยค่ะ 12 ไว้ในใจ 4 กลางออกมานับรวมกัน 12 แล้ว 13 14 15 16 ได้ 6 นะคะ 2 บวก 4 เป็น 6 1 ไม่มีตัวบวกยกลงมาได้ 163 ข้อ 8 2 นาที 43 วินาที คิดเป็น 163 วินาที เราจะระบายคำตอบ 163 วินาทีด้วยสีน้ำเงินค่ะ ในภาพนี้ 163 วินาที เราจะระบายด้วยสีน้ำเงินได้ดังภาพนี้นะคะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ